สวัสดีพี่น้องในเช้า วันที่ วันที่เท่าไหร่วะ ลืมมือลืมวันเลย อ่า วันเล็กออกวันที่สิบเก้าฮะสิบเก้าเมษา เนาะ ตายเบิดผักก็ได้ นะครับเห็นไหมครับ ว้า ถึงเวลามันเนาะเมื่อวานอย่างกระทั่งคน แต่ละคนถึงเวลาไปมันก็ต้องไปนะห้ามมาอยู่ถึงอายุไขของมันเนาะตามอายุไขของมัน นะบัวาคนบัวพืชบัวสัตว์ อ่ะวันนี้มาอัพโหลดให้ดูอีก ปลูกผักเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วเห็ดแปลงผักขึ้นสี่ สี่น่านสี่แปลงนะสี่น่านสี่แปลง เดี๋ยวหาไปดูนะครับว่ามันงอกออกไล่ปันได้แล้ว แล้วก็วันนี้ก็ ช่วงเช้าคุณแม่ก็เก็บผักนะครับผมเดี๋ยวหาไปดูครับผมอ่าดูแปลงผักก่อนนะครับผม หญ้าหกเลยเด้อ นะครับหญ้าหกจาง นะครับแปลงผัก เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่ไป อ่า นี่ครับ ขึ้นประมาณนี้ โอ้โหเยอะเลยครับอย่างเยอะเลย นู่นนะครับมันมีสี่แปลงให้สี่แปลง อ่า ช่วงเช้านี้น้ำมอกกระแรงครับผมนะ ต้นเปื่อยก็เปื่อย เนาะ ต้นเปื่อยก็เปื่อยนะครับบางต้นก็เปื่อยบางต้นก็บ่เปื่อย เนาะมันก็เป็นน้ำอะไรอย่าง อ่าเกิดมามันก็เปื่อยเนาะน้ำมอกแห้งหรือสักแน่ นะครับ นะ หญ้าอันที่หกหกเนี่ยก็คือบริตัดนะครับออมเอ็มเอ็มเพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลา นะครับ รอให้ วายครับผมสีแปลงนี่วายเสร็จ เราให้มันหมดอายุไข่มันเสร็จได้ครับเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ ผมก็จะ อ่า ได้เอารถ ไถเข้ามาไถครับผม เนาะอันนี้สี่แปลงนะครับ สี่แปลง อ่าขึ้นประมาณนี้นะครับผม มือหน้าใส่ปุ๋ยเล็ง นะครับผมมันก็มีส่วนที่ว่า งอกออกมาแล้วมันใหม่ๆแล้วมันเปื่อยนะครับผม นะ เมื่อต้องหาทางแก้กันนะครับผมเพราะว่ามันเปื่อยเพราะยังพอน้ำมอกหรือสักแน่ครับผม นะกำลังสี่ห้าหางอยู่ <coughs> ผักนี่นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผักกาดคม นี่สองแปลงน้อยกำลัง กำลังงอก เนี่ยกำลังงอกเลยครับผมสองหน้านี้ อ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็หกอยู่เนาะบ่ได้ เอารถเข้ามาไถเนาะ เห็นบอกครับก็โหดก็หักไปแล้ว เนี่ยครับเพราะว่าห่างรถเข้ามาไถก็ตันเนี่ยครับผมปลูกของไว้ เราให้มันวายก่อน พามาดูคุณแม่เก็บผลผลิตอีกแล้ว หกจัง ต้นมะเขือกับไอ้ทิมนะครับเนี่ย เราให้มันวายก่อน เอ๊ะเดี๋ยวเก็บอะไรยาวๆเนาะแม่ไม่หน่อยเนี่ยมักบวบหน่อยเนี่ยบวบเหลี่ยมเนี่ยบอก เก็บเลยล่าเฮียแล้วก็ เห็นบ่ <laughs> วะ เต็มคุบไปเลย หุ่นนะ เก็บไปค่ายไปกินนี่แล้วนี่เอาไปค่ายเดี๋ยวไปกินนะที่เนี่ย ไปค่ายนะ เดี๋ยวค่อยซื้อไข่สักแพงมาก่อนทีนี้ไข่ราคาขึ้น ซื้อไข่มาแพงไว้ก่อน โอ้มันหันกันหันแล้วก่อนนะนั่นบ่ ฮะ อันไหนที่ปลูกจะปลูกใหม่นะแม่อันไหนอันนี้ตี วางเคลียร์แล้วก่อนเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยปลูกใหม่ โอ้บ่ได้เอารถเข้ามาให้ง่ายแล้ว <laughs> ปลูกไว้ใหม่แล้ว อะไรตัดทึกไปหัวมันเหี่ยวเบิดนั่นเด้อ <laughs> เบิ่งซ้ายเบิ่งหยังก็ดี ให้ตาแห่งบ่ดี โอ้คุณแม่ พวก สิ่งที่เราได้เก็บ ผลผลิตเร็วๆอืม แล้วก็ มันดีกว่าทั่วก็เนี่ยคันพวกทั่วนะประมาณเดือนเดียวนี่มันกลายกลายเดือนแล้วนะมันสองเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้ว ที่เก็บอยู่นะนะครับมักบวบเหลี่ยมนะครับผม นะ เออคันถ้าเป็นทัวประมาณเดือนกว่าๆวายแล้ว เออขึ้นไตแล้วขึ้นใบแห้มแล้ว อันนี้ อ่าบักบวบเหลี่ยมก็ ดูสิครับ นะโอ้คุ้มคุ้มได้เก็บหลายยกจัง อ่าสองเดือนกว่าแล้วอย่างเบาวายเลย เนี่ยเป็นออกเป็นมากเป็น ดอกเป็นตาอีกเอาเงี้ย <coughs> เยอะนะครับพอฝั่งนี้ เราให้ฝั่งนี้มันไอ้อย่างวายมันยังตายดีนะ เห็นบอกครับหกเดือนนะครับผมเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวรถเข้ามาให้นะครับ นะเดี๋ยวอีอัพรถมาให้ดูนะครับผมให้ขึ้นแปลงขึ้นห้องอย่างนี้ มันก็หกเดนะครับช่วงเนี้ย <coughs> หกเด เพราะว่าเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง <coughs> เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับผม นะ อืม มักบวบเหลี่ยมนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับอีกตุ่มหนึ่ง อ่านะครับ คือเก็บไปขายแล้วก็ อ่าฝั่งนี้บ่ค่อย อันเป็นมากเขาเลย บ่ค่อยเห็นมันก็มีนะครับผมแต่มันมากน้อยอยู่แสดงว่าเก็บไปขายแล้ว เออ นะครับ แปลงผักของผม ขึ้นดีขึ้นดี อืม คุณนะ อืม หญ้าก็หกบริตัดนะครับผม อ่ามาดู ในยามช่วงเช้าอีกแล้วครับผมเดือนไม่ เอ้ ในยามช่วงเช้าเดือนเมษายนนะครับผม โอ้โหดวงอาทิตย์แดงจะวายเลยนะครับผม นะเดี๋ยวให้ดูดวงอาทิตย์เดี๋ยว เห็นบ่ดวงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้น ตรงไหนวะ ดวงอาทิตย์แดงแจ้วายเลย เออ อาจจะบ่เห็นนะครับดูตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูเบื้องหน้าดีกว่าให้ดูเบื้องหน้าดวงอาทิตย์แดงแจ้วายเลยฮ้อนคัก เห็นบ่ครับ แดงแจ้วายเลยครับผมโอ้โห นี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไปเก็บอีกแล้วครับคุณเมย์ อัน มักมักฟักทองแมวนี่ฟักมง ฟักทองมงนี่ บ่มีแล้วบ่แม่หมดแล้วบ่ หาอีกแล้ว หางานให้อีกแล้ว
แล้วมัน
<laughs>
ลูกบ่เฮ็ดได้บ้างได
ปวดวาลาไว ปลูกไม้นี่เป็นไตดี อ่าปลูกไม้นะครับนะ อืม ซื้อยังมาฝากเลยนะ เออ ห้ามว่าเราเข้าไปได้อะ สำบายดีบ่ล่ะห้ามเคบ่
เขางานน้องเขาเจ็บเขาป่วยนะแกมานะ
อืม
ลงในห้องน้ำเขาโทษ โทษดูอันนี้ก็ได้
ร้อยให้ก่อนแล้วก็ให้แล้วก็เนี่ยตัก เนี่ยเดี๋ยวฉีด
เนี่ย
ฆ่าให้หมดเลย
ย่านำมาตัดให้ได้นะตอนนี้เที่ยเดี๋ยว
โอ้ เนาะ ให้กันโกเรไปห้าไปเถอะ มาเห็นงานสองอย่างเขาเมื่อยก็แม่คุณแม่ ผมมาผมมาใส่ว่าแยกร่างได้ ผมต้องห้าเงินเข้าบ้านแล้วนะ แม่ก็เห็นใจ เห็นใจผมด้วยตัวนะ เห็นใจน้อยๆนะ เห็นใจส้มโอได้ยา ส้มโอหิวข้าวยา คุณแม่ <laughs> ส้มโอหิวข้าว ส้มโอหิวข้าวนะส้มโอหิวข้าว หิวข้าวก่อนนะ <laughs> ส้มโอหิวข้าวส้มโอหิวข้าวนะส้มโอ นี่ครับแบบภาษาบ้านๆผม อยู่ยังมีความสุขตื่นมา เดี๋ยวอีกหาค่อยไปซื้อไข่ที่ไม่ก่อน วันนี้มีงานบวชจะได้ไปแต่ไกลแต่แต่เช้าเดินงานบวช บ่อยู่ไกลบ้านหรอกอยู่ไกลบ้านนี่นะ เลยสิแยกไฟแดงไปหั่นก็เป็นงานบวชแล้วเนาะ คุมหมู่ห้า เรามาแข่งครับผมเป็นพืชพันธุ์ที่ ปลูกระยะยาว เก็บระยะยาว อ่ากันอยากรู้ก็ อยากปลูกผักปลูกหญ้าก็ศึกษาดูครับผมอ่าว่าสิ่งใดที่ว่า ให้ผลผลิตเราเร็วแล้วก็อายุยืนอายุยาวไงแต่ทุกอย่างมันก็อายุยาวก็จริงแต่ทุกอย่างมันก็ มีหึ่งวันตายของมันเหมือนกันนะครับผมเมื่อว่าบนโลกใบนี้ อ่า มะแข้ง พวงหรือมะเขือพวงไงครับภาษาไทยเรียกว่ามะเขือพวงอ่าเห็นบอกออกดอก เนี่ย เนาะ อันนี้ต้นใหม่ๆครับบ่แก่ยาอ่าเริ่มออกดอกเริ่มออกมากแล้ว อ่าคือ การเก็บของมันนะอายุของมันนะ เหมือนกับเท่ากับ มะเขือ มะเขือซ่อนแดงมะเขือนี่ผมปลูกไว้นะ อ่า มะเขือพวงกับมะเขือเนี่ยอายุคล้ายๆกันนะครับมะเขือเปราะเนี่ย อายุการเก็บเกี่ยวนานๆเหมือนกันนะครับผม นะการดูแลรักษามันใส่ปุ๋ยมันดีได้เก็บเผาปีนะครับผมนะเกือบปีเหมือนกันนะครับผม นะเก็บได้หลายเดือนนะครับ เออตอนนี้ ไม่อยากคุยครับนี่ตือต้นแก เนี่ย ออกมากเลยนะครับผม ออกยอดอยู่เนี่ยนะ ปีกว่าแล้วครับผม ได้รอบปีแล้วเห็นไหมครับต้นสูงบักไงแล้วก็มีเคียพันธุ์ พวกตำลึงไปพันแด้ยังแด้นะครับผมแต่ก็ยังออกมากออกอย่างแต่ว่า มันออกน้อยเก่าๆเพราะว่ามันอายุได้แล้วนะครับผมนะ มันก็บ่ค่อยเป็นมากแต่มันก็เป็นออกอยู่นะครับผมแต่กันครับต้นแบบ เนี่ยสองเดือนสามเดือนต้นใหญ่ซ้ำเนี่ย อ่าใหม่ๆนะครับอ้อๆกำลังออกดอกครับผมนะใส่ปุ๋ยเลี้ยงปุ๋ยเป็น นี่ได้เก็บค่ายนะครับผม อ่า ข้อเสีย ข้อเสียมันก็ คือขายเหมือนกันนะครับแต่ต้นมันสูงเด้ มันมักอีกเข้าตาต้องระวังตานะครับใส่แว่นตาไว้เวลาเก็บ นะขายมันอีล้นเข้าตาแสบตานะครับผม บ่ต่างกันกับต้นมะเขือเปราะ ที่ผมปลูกไว้นี่นะครับผม นะ บ่ต่างกันเลย ต่าง เพราะว่า อันนี้มันก็ขายเหมือนกันแต่คันหาปลูกไร่ๆเป็นไร ปลูกไร่ๆเป็นไรแล้วเก็บ เก็บใส่หุ้งค่าย นำรถเข้ามารับเนี่ยนะครับได้สิบพุ่งยี่สิบพุ่งเนี่ยต้อง อ่าห้าอย่างปิดหน้าปิดตาไว้นะครับผมเพิ่งว่าเราอีกเก็บตั้งแต่ช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเงี้ย จนถึงเช้าเงี้ยแดดมันออกมันก็ อ่า ขายมันก็มีอยู่นะครับผมเราเบิ่งบ่เห็นเนาะเดี๋ยวมันเข้าหูเข้าตา เข้าดัง อันนี้ก็พอได้ปลูกเก็บ เอาไปขายนำบ้านเล็กๆน้อยๆกับคุณแม่ นะเล็กน้อยๆแม่เก็บไปขาย นี่เลย อ่าแล้ว อ๋อ ก่อนจากลากันไปเนาะ อ่ามีพืชอย่างใดที่เรา ควรรู้และควรที่อี อ่าควรที่อีปลูก ควรที่อีปลูกนะครับ นะได้เก็บระยะยาวนะครับ มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงมะเขือเปราะ อ่า แต่ถ้าวงนี้ดูแลดีนะเก็บระยะยาวมะเขือพวงอีเก็บในโดนกลัว โดนหรือนานกว่ามะเขือเปราะนะครับผมนะ เพราะว่าอย่างที่ผมได้เคยปลูกได้ทดลองมาแล้ว อ่า เก็บได้ยาวนะครับแต่คนในท้องตลาดเขาจะนิยม ใช้พวกมะเขือเปราะมากกว่าเนาะมะเขือ มะเขือพวงเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับผมราคาดีเหมือนกัน นะครับผม อ่ามะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็ อีก พืชชนิดหนึ่งที่เก็บได้ อ่าตลอดปีเหมือนกันก็คือ อ่าผักชะอมนะครับบ้านผมเอิ้นว่าผักเน่านั่นแหละ อ่า เนี่ย <coughs> ยังมากมายนะครับผม นะ หมูกระจิกกระจกของกินบ้านนะครับอันนี้อยู่ตรงหน้านี่ก็ผมกับของกินบ้านเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ย อันอย่างนี้ครับทุกคนรู้ป่ะ ผักขมบานเนี่ยผักขมบานผักขมบานเห็นป่ะ เนี่ยสามารถรีใบ รีใบไป อ่าทำใส่นั่งหมูหรืออย่างก็ได้นะครับนี่คือผักขมบานนะครับผมผักขมบานของกินทั้งนั้นนะ เออ ของกินทั้งนั้น โอเคนะครับผมนะคลิปนี้ ว่ามีอย่างมากนะครับนะครับนานๆอัพโหลดมาให้ดูยันทุกคนลืม ลืมว่าที่ลงไปคลิปแล้วหั่นลงแปลงทำแปลง แปลงผักแล้วบ่ได้อัปโหลดต่อว่าแปลงผักลงเมล็ดหรือยังหรือโตปานใดแล้วนะมื้อนี้ก็มาอัปโหลดให้ดูแล้วเนาะ อัปโหลดให้ดูแล้วว่า กำลังออกงอกออกเยอะเลยนะครับแล้วแต่ที่ประสบปัญหาก็คือ อ่าเรื่อง อ่ามันเป็นใบออกงอกออกมาแล้วมันเปื่อยเนาะบ่เปื่อยน้ำฝนหรือเปื่อยหยังก็บ่รู้เหมือนกันละต้องหาวิธีศึกษาแล้วก็แก้อยู่ นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้เนาะ อ่าเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขแล้วก็ อัปโหลดลงคลิปต่อไปแล้วก็อีเดบอกคนอื่นต่อๆไปเนาะว่าเออกันถ้าปลูกพวกผักกาดซอมผักกาดขมเนี่ยเวลามันออกแต่งยอดออกใหม่ๆเนี่ยมันรู้สึกว่า เออมันเปื่อยเป็นเพราะไอ้หยังเนี่ย ในอีเดบอกหันผู้ชมนะคนได้รู้ก็คอมเมนต์มานะครับผม เออวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะพบกันใหม่ ในคลิปหน้าเดี๋ยว จะอาบน้ำไปขายไอศครีมก่อนนะครับนะเดี๋ยวบ่หันงานเข้าบ๊ายบายครับผม